สนับสนุนโดย เซเว่น อีเลฟเว่น Butter Bear เพื่อนที่หิวใจใกล้ๆคุณ
ไปดูเรื่องของข้อตกลงหยุดยิงในกาซากันหน่อยนะครับคือตอนนี้เนี่ยฝากฝั่งของกาตาร์ฝากฝั่งของสหรัฐเนี่ยเป็นตัวกลางบนโต๊ะเจรจาอยากให้คุยกันให้รู้เรื่องระหว่างอิสราเอลนะครับแล้วก็กลุ่มฮามาสต่างๆเนี่ยคือฝากฝั่งของอิสราเอลเองเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยครม.ส่วนใหญ่เนี่ยหนุนนะข้อตกลงหยุดยิงในครั้งนี้ขณะที่สหรัฐเองเนี่ยนะครับก็รัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยพร้อมที่จะส่งไม้ต่อการบริหารกาซาเนี่ยไปให้รัฐมนตรีต่างประเทศของว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แล้วครับ
อืมค่ะ อืม
แอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับจากชุด รัฐบาลปัจจุบันเนี่ยนะครับนำโดยโจไบเดนเนี่ยก็พร้อมที่จะส่งมอบแผนบริหารจัดการฉนวนกาซาหลังสงครามยุติต่อรัฐบาลสหรัฐชุดใหม่ของว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขณะที่ทรัมป์กีเดียนซารัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลเชื่อมั่นว่ารัฐมนตรีส่วนใหญ่ในรัฐบาลอิสราเอลสนับสนุนข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซาและการปล่อยตัวประกันถ้าหากว่าบรรลุข้อตกลงแม้ขณะนี้จะยังมีเสียงคัดค้านดังมาจากพรรคชาตินิยมหัวแข็งที่ร่วมอยู่ในรัฐบาลผสมอิสราเอลตอนนี้ก็ตามคือรัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลซาเนี่ยเขากล่าวในการแถลงข่าวร่วมกับรัฐมนตรีต่างประเทศอิตาลีเมื่อวานนี้
Situation, establishing a Palestinian state,
ที่กรุง โรมอิตาลีระหว่างเยือนประเทศ
will surely be a Hamas state.
อิตาลีนั่นเองครับ ขณะเดียวกันครับซาก็กล่าวหาทางปาเลสไตน์ที่กระตุ้น ให้ชาวปาเลสไตน์
Top pay for terrorists.
ใช้ความรุนแรงต่ออิสราเอล
This is what they do
ว่าเป็นการกระตุ้นการก่อการร้ายยุยงให้ใช้ความรุนแรงนโยบายของทางการปาเลสไตน์นี้กำลังขัดขวางเส้นทางไปสู่การบรรลุสันติภาพเราต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ลงลึกและเป็นจริงจากชาวปาเลสไตน์แต่โชคร้ายที่ณขณะนี้ยังไม่เห็นสิ่งนั้นเกิดขึ้นในวันนี้ครับ
in
ด้านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกาตาร์ครับ แถลงยืนยันครั้งแรกว่าการเจรจาหยุดยิงกาซาที่กำลังดำเนินอยู่ที่กรุงโดฮาเมืองหลวงของกาตาร์เข้าสู่ขั้นสูงสุดและขั้นสุดท้ายจริงๆแล้วครับคือกำลังหารือกันในรายละเอียดของข้อตกลงและการหารือกำลังมีความคืบหน้าขณะนี้อิสราเอลฮามาสและประเทศตัวกลางกำลังสรุปสุดท้ายรายละเอียดในร่างหยุดยิงและข้อตกลงก็จะบรรลุในเร็วๆนี้เชื่อว่าหลายฝ่ายรออยู่นะครับข่าวดีตรงนี้นับเป็นการยืนยันแล้วครับอย่างเป็นทางการครั้งแรกจากกาตาร์ซึ่งเป็นตัวกลางเจรจาหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและฮามาสว่าข้อตกลงเนี่ยใกล้จะบรรลุจริงๆแล้วนะครับ โฆษกกระทรวงต่างประเทศกาตาร์แถลงต่อไปว่ากาตาร์ได้ส่งมอบร่างข้อตกลงหยุดยิงสุดท้ายให้แก่อิสราเอลและฮามาสและหวังว่าทั้งสองฝ่ายจะเข้าร่วมการเจรจาอย่างจริงจังลงนามในข้อตกลงโดยเร็วที่สุดและยุติความขัดแย้งต่อกัน สำหรับการเจรจาหยุดยิงรอบล่าสุดคาดว่าใกล้จะบรรลุข้อตกลง เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ สาม มกราคมที่ผ่านมา โดยมี สาม ประเทศนะครับ ก็คือสหรัฐอเมริกา อียิปต์ และกาตาร์เป็นตัวกลางเจรจา หากบรรลุข้อตกลงก็จะเป็นการหยุดยิงครั้งที่สอง ในรอบกว่า หนึ่ง ปี สอง เดือน นับตั้งแต่การหยุดยิงครั้งแรกเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมาในสงครามกาซาที่ยืดเยื้อมานานถึง สิบห้า เดือนแล้วนะครับ
ด้านสหรัฐค่ะ แอนโทนี บลิงเคน รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐได้กล่าววานนี้ ถึงการหยุดยิงในกาซาว่าใกล้จะบรรลุแล้วค่ะ พร้อมกับเปิดรายละเอียดแผนบริหารจัดการฉนวนกาซาหลังสงครามยุติ ว่าภายใต้แผนนี้ทางการปาเลสไตน์ที่ปฏิรูปแล้วจะปกครองฉนวนกาซาโดยจะเชิญนานาชาติเข้าร่วมเพื่อช่วยจัดตั้งรัฐบาลเฉพาะการฉนวนกาซาและช่วยรัฐบาลเฉพาะการนี้ปกครองฉนวนกาซาโดยบลิงเคนได้กล่าวต่อสภาแอตแลนติกในกรุงวอชิงตันดีซีวานนี้ค่ะ บลิงเคนยังเปิดเผยได้ว่ารัฐบาลประธานาธิบดีโจไบเดนที่กำลังจะพ้นวาระจะส่งมอบแผนการบริหารจัดการฉนวนกาซาหลังสงครามกาซายุติดังกล่าวให้แก่รัฐบาลสหรัฐชุดใหม่ของว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งจะมีรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับกองกำลังรักษาความมั่นคงเฉพาะการที่จะประกอบไปด้วยกองกำลังนานาชาติและชาวปาเลสไตน์ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับ อิสราเอลก็ยังไม่หยุดโจมตีกาซา เมื่อวานนี้ในระหว่างที่มีการเจรจาหยุดยิง งวดเข้ามาใกล้ถึงขั้นสุดท้ายแล้ว ทางปาเลสไตน์เนี่ยก็แจ้งว่าอิสราเอลโจมตีอีกแล้วครับ อิสราเอลได้โจมตีกาซากลางและใต้ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตรวม สามสิบหก คนเมื่อวานนี้ อิสราเอลโจมตีเมืองข่านยูนิส กาซาใต้ เสียชีวิต ยี่สิบเจ็ด คน โจมตีค่ายผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์ที่เมืองเดอีอัลบาลา ในกาซากลาง เสียชีวิตอีก เก้า คน ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานี้อิสราเอลโจมตีกาซาเหนือที่อยู่ติดกับอิสราเอลแทบจะ รายวันนะครับ อ้างเหตุผลเพื่อสกัดฮามาสไม่ให้รวมกลุ่มในกาซาเหนือได้อีก ส่วนชาวปาเลสไตน์กล่าวหาอิสราเอลว่ากำลังพยายามทำให้เขตกันชนในกาซาปลอดจากชาวปาเลสไตน์อย่างถาวรครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ